สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมในช่องชีวิตในไต้หวัน มื้อนี้ก็เป็นเสาร์วันอาทิตย์ที่
สิบ
ที่ที่สิบ กันยายนมื้อนี้เฮาสิไป หาเลาะตลาด มื้อนี้ก็ งานบ่มีเฮ็ด หยุด เศรษฐกิจไต้หวันตอนนี้บ่ดีครับ ผู้ใดที่สิมาก็เบิ่งก่อนเบิ่งดีๆ เศรษฐกิจช่วงนี้บ่บ่ค่อยดีปานใด อ่ะพร้อมกันแล้วไปเลยเออมื้อนี้รถแม่บ้านหัว ลากรถเถาแก่มาขี่ บรรยากาศสองฝั่งทางคือเก่า ตรงหน้าเขา เหมือนเดิม ว่าจะไปซื้อ กบ มาหมก มื้อนี้ บ่รู้ว่า ตลาด สิมีกบบ่มื้อนี้ ไปเมืองมื้อนั้นมันกบมันจอยมันหน่อยมันบ่เป็นตากินก็เลยบ่ ซื้อมามื้อนี้ สิพาพี่พาน้องหมกกบ ลองเบิ่ง ว่าสิแซ่บบ่หมก ใส่ผักกะแยงหอม พอแล้วก็หิวข้าวแล้วล่ะ ไป
มาแล้วพี่น้องบัด กบมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยมาเบิ่งกันดู ใส่นี่นี่ไปก่อน ใส่ในถุงด่าง
กบไต้หวัน
กบไต้หวัน ที่กันกับกบเมืองไทยบ่
ใช่บ่
ตัวใหญ่ๆเลยหมกแมลง อีกห้ามแล้วล่ะ
ยัง
กบหกโตสามร้อยห้าสิบ ไต่มาเมื่อคืนนี่ แต่ละโต
ฝนตกที่
มันโตไปไต่กบเมื่อคืนนี่ อ่ะ จักหน่อยเฮ็ดหมกกบบัด
อืม
ค้างไว้ก่อน
พี่น้อง มาตำเครื่องเฮ็ดอันหมกกบกันมันมีแต่ไข่หั่นฝอยไว้แล้ว มื้อนี้สิตำเครื่องให้เบิ่งคือเก่าหั่นล่ะ
แซ่บๆมื้อนี้ กบกบไปไต่เมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย ไต่อยู่ตลาดมื้อเช้านี่ มีแต่ตัวใหญ่
ใส่พริกแห้งโอ้ยไอ้เอาออกมาไว้โพด
แห้ง กรอบบ่เหนียวบ่นั่นบ่
บ่กรอบเลยเออเหนียวเฮ็ดตำยากที่มัน
เหนียวก็พอแล้วโอ้ยอย่าใส่หลายๆ
เฮ็ดตำยากไอ้เอาออกจากตู้เย็นไว้โพด พอแล้ว
ตำเครื่องหมกกบ เตากระดังแล้วผลพี่น้อง เตาเตาอบเรา ฝนตกกับว่ายัน ฝนแหลมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยได้เวลาเก่า บ่ายสามโมง สี่โมง นี่ เขาดังไฟใส่ยังใต้แล้วก็ หมกไปทั้งเทิงเลย
ว่าเรื่องมาใส่เรื่อง
มีแต่ แนวกิน
พี่น้อง
มา
เฮ็ดหมกกบกันมัน
มาปรุง หมกกบกันมานี่
อันนี้กบลูกไส้มีฟักมาไว้แล้ว
จวดเข้าไปสามตัว
ตอนนี้ไงเลยจ้ะอยู่งั้น อันนี้เครื่องที่เราตำไว้มีตะไคร้มีพริกแห้งแล้วก็หอมแดงใส่บ่ได้เอาให้พี่น้องเบิ่งตอนใส่เราตำพริก กับนั่นตะไคร้แหลกแล้วก็เอาหอมแดงใส่ตำแหลกตำพอบุบๆนี่ ใส่ออมมันต้องมีหอมแดงนะตำเครื่อง ออมหยังกะสร้าง
เครื่องจัดจัด
อันนี้มีต้นหอม ผักอีตูแล้วก็ใบมะกรูดจ้ะ
ในมะกรูดของเราเองปลอดสารพิษทุกอย่าง
เดี๋ยวอันปรุงก็เนาะค่อยใส่อันนี้เนาะหอมเนาะ
อืม
มีน้ำปลา ปลาแดกแล้วก็ผงชูรสคือเก่าแหละจ้ะเครื่องปรุงมีสามอย่าง อาหารอีสานเฮาบ่ขาดบ่ได้ก็ซุ่มนี่แหละ
ขาดไม่ได้คือปลาแดก
<laughs> นี่กินมาเนาะมัน ใครอยากน้ำปลาแดกกัน ต้องได้ใส่แบบนี้จ้ะ มื้อนี้นอกสถานที่จักหน่อยวันหยุด
มื้อนี้ประชากรนอนในห้อง
เฮ็ดเสียงดังบ่ได้ ลูกน้องนอน เด็กๆเขานอน
อันนี้เรามาอยู่หลังบ้าน ที่เดิมที่เก่าของเรา
กบเฮามันหลาย ก็นั่นแน่จักหน่อยแล้วเฮาค่อยใส่น้ำออกกัน
น้ำปลาแดกปุ๊กปุ๊ก มื้อนี้เฮ็ดหมก แซ่บๆกินสามพ่อแม่ลูกคือเก่า เบิดง่ายบ่บุนี่
คนก่อน
หมกกบกินเป็นอาทิตย์ที่เดียวบุ
การเฮ็ดหมกเฮ็ดอ่อมเราต้องตำเครื่องหลายๆจ้ะเพราะมันขาข้าว คันเครื่องเฮาหน่อยมันจะข้าว แต่ว่าผู้เฮ็ดก็มักเฮ็ดแม่นล่ะวะ พอแล้วจ้ะ ใส่ ลืมผักกะแยงนำเด้อ
ผักแยงเลยใส่ลงไปเลยผักแยง
เออโอ้ผักมาหลายเด้อบัดนี้
เออถือไฟไงยุบดอก
แม่นบ่เนาะบัด
โอ้ผักหลายก็กบบัดนี่ จัดไป
อ่ะใส่ละ
ดูบัดนี่
ไอ้
ฮะ คนเข้ากันแล้วก็มาเบิ่งหมกกันบัดนี้อ่ะปรุงแล้วแล้วก็มาห่อกันบัดนี้ ตูม ตูมลงไปเลย
ปลาทูเค็นห่อคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย กันหมก <laughs> มื้อนี้เฮาสิลองหมก กบลองเบิ่งแบบว่าเอาใส่เตาอบ ลองเบิ่งเทื่อแรกเลยเฮ็ดเทื่อแรกเลยจักสิเป็นจั่งใดจักสิได้กินบ่
หมกใส่เตาอบมื้อนี่ โอ้ย
ใส่เตาอบลองเบิ่งบ่ได้หมกแขนนะจ้ะ มันเฮาบ่มีถ่านมีหยังแล้วก็หีบ ก็หายากไม้ก็บ่มีไม้ไผ่อยู่นำหมู่นี่
ใส่จักกันเนาะ
เอา ใบตองใส่ทางในแล้วก็ แผ่นไฟตุ่มคือเก่าคือเฮาเฮ็ดหมกหน่อไม้น่ะจ้ะ แต่ว่าเอาไปเข้าเตาอบลองเบิ่ง สิได้กินบ่สิหมู่หรือสิจ่าเฮางาน
เฮ้
หรือสิเฮ็ดเสียกบซื่อๆ
บ้า
เพราะว่ามันครั้งแรก
มีครั้งแรกก็ต้องมีครั้งต่อไป
ลองเบิ่งจ้ะหนูลองยา ลองเบิ่ง ว่ามันสิได้กินบ่
มันสิสุกบ่
นั่นล่ะมันจะสุก
หรือมันสิไหม้
มันจะสุกหรือจะไหม้
แต่ว่าห้อยนี่ เป็น ที่เก็บความร้อนได้ดีขนาด
บ่เป็นตาน้ำออกบ่อ้าย
บ่บอกเลย ขัดจักหน่อย
สูตรเด้เนาะประตูเขียนเนาะ มันเสียกบบ่เนาะบัดนี้
บ้าอีเสียไปซิ
<gasps>
หมกบ่ได้ก็อ้อมตัว
หมกอ่อม
เคยเฮ็ดอยู่ตัวหมกอ้อมอ่ะ ฮะ
พอแล้วบ่อ้ายไฟพอแล้วบ่
ไปกัน ไปพอแล้วบ่เนี่ยมา
ไปเอาใส่ลองเบิ่งพี่น้อง ลองนำกันล่ะเฮาถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งว่ามันจะได้ผลบ่ ไปบ้านนี้
ปิดบ่ได้
เอาปิดบ่อ้ายบัด
ปิดไว้
เอาบ้านนี้ ประมาณ เท่าใด อ้าย
หนึ่งชั่วโมง
เอา ประมาณหนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมงเอามาเบิ่งกันบัดนี้
ไป
มาพี่น้องมาเบิ่งกันบัดนี้ มื้อนี้ก็ฝนตกเบิดมื้อเลยตั้งแต่บ่ายสองมามาเบิ่งกันดูบัดนี้ โอ้ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องบัดนี้ขาขาอยู่
โอ้เขาได้เขาได้
เขาท่าขนาดเลย มาไปเอาจานมา ใส่บัดนี้เขาท่าเขาท่า
อืม
เยี่ยม
<laughs>
ฮะเอาจานมา
โอ้ครั้งแรกเลยเขาท่าอยู่แต่ละ
ครั้งแรกเขาท่าเขา ครั้งที่สองก็ต้องมีต่อไป จะแตกนะ ฮะบาทนี่ โอ้ยเขาตาเขาตา มามาเบิ่งคักๆตัวบาทนี่ ของมาข้างนอกละ
ฝนตกจืนเบิด
โอ้ยหอมขนาดเลยพี่น้องเลย
เอ้ย
ไปจ้า
เออ
เฮ้ย เป็นไง อุ้ย ใบตองกล้วยแหมเลย
โอ้คือหมกแขนบ้านเฮาอยู่เนาะ
อืม
โอ้ย
โอ้ยหิวข้าวแล้วหิวข้าวแล้วไปพี่น้องกินข้าวไปดิ
ขอทาเว้ย
ฮะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ มากินข้าวนำกันเด้อครับเด้อ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับ ขอบคุณครับ